ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakronsawan Provice นะคะ กล่าวต้อนรับคณะตรวจเยี่ยมและ
มีปัญหาอุปสรรคอะไร ยังไม่พบอุปสรรค
เก้าการ คณะมูลนิธิสายใจไทยและสมาชิกสายใจไทยทุกท่าน จัดกิจกรรมที่จะขยายความช่วยเหลือแก่สมาชิกสายใจไทย ในด้าน Nakronsawan Provice ชัยนาท อุทัยธานี และสิงห์บุรีจำนวน ห้าสิบ การปฏิบัติงานมูลนิธิสายใจไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ต่อไป
ท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลค่าย ร่วมสนับสนุนในการเยี่ยม สมาชิกของสายใจไทยเป็นประธานมูลนิธิสายใจไทย ท่านซึ่งมีทรง รับสั่งเอาไว้ว่า พวกท่านทั้งหลายเนี่ยได้ ได้ออก ป้องกันประเทศชาติไม่ว่าเป็นผู้คือตั้งแต่ปฐมภูมิ ทุติยภูมิตติยภูมิ และ